ขายไว้สองสามตัวไว้เพื่อปลูกแถวสวนนี่
อ๋อ ตอนนี้มีมีประมาณเก้าตัวเนาะ
นี่เจ็ดตัว
อ่าเจ็ดตัว
เออ
จะอยากให้ขาย
ยายขาย
เหลือไว้แค่สองตัวก็พอ
ไว้สองตัวพอ
ผมว่าถ้าสองตัวนี้ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเลยนะ
ไม่ต้องเกี่ยวยา
ผูกได้นะครับสองตัวนะ
อืมปลูกได้เวียนไปเวียนมา
อ่าเพราะ
ถ้าเรานี่ก็เราออกไปสวนทางนู้นมั่งสวนนี้มั่ง
อ่า ผมว่าดีนะ
อืม
มันไม่เหนื่อย
ดี มันไม่ค่อยเหนื่อย
<laughs>
แต่แบบนี้มันก็ตัดยาเกือบครึ่งวันเลย
อืม ผมว่าเหนื่อยนะ คนอายุเยอะขนาดนี้แล้วนะ
อืม ก็ คนเดียวด้วยมีใครช่วย
อื
<laughs> ลูกหลานเขาก็ไม่ช่วย
ม เขาก็มีภาระของเขาเนาะ
อืม
ครับผม
ทำร่วมได้บางสังซี
นี่นะ
เออ
แต่ว่าเมื่อก่อนขวามือไม่มีหลังคาที่เป็นแผ่นใสเนาะแต่อันนี้ทำใหม่ใช่ไหมครับซ้ายมือเนี่ย
อืม ดะให้มันสว่าง
อ๋อ เมื่อก่อนทึบเลย
คนทึบ ใส่ให้มันสว่าง
อืม
ให้แดดมันถูกวัวถูกอะไรมั่ง
ครับผม ยาวไปถึงนู้นเลยใช่ไหมครับ
ไหน
ไอ้แผ่นใสเนี่ยฮะ
กันใจมันมีสองบานเท่านั้นเลยสามบาน นู่นทางนี้บาน ทางนี้บานหนึ่ง
ครับผม ใส่เพื่อให้แดดส่อง
แดดส่อง
ส่องวัว
ส่องวัวให้มันสว่างคอกวัว
อ๋อ สวัสดีครับ เห็นหลังไวๆหายไปไหนดู <laughs>
<laughs>
ไม่มีวันหยุดจริงนะตาเนาะ
ฮะ
ไม่มีวันหยุดเลยนะ
เออก็อย่างนี้แหละ
ทั้งวี่ทั้งวัน ฝนตกแดดออก ต้องมีหญ้าให้วัวนะ โอ้มาตรฐานจริงๆเลย
<laughs> ก็ไปเรื่อย
รู้จักเหนื่อยไหมครับ
ๆฮะ
รู้จักเหนื่อยไหม
รู้
รู้ อ๋อ
รู้จะทำยังไงได้ <laughs> ต้องสู้
ก็ต้องสู้นะ ครับผม อ่ะเชิญเลยครับคุณตา ตอนนี้กำลังเอาหญ้าให้วัวนะ
ยายบัว
มันพอที่จะอ้วนบ้างแล้วหรือยังครับ
บัวเนี่ย
ครับผม
บัวอยู่ในโคกอย่างนี้ไม่มีอ้วนหรอก ยังไงก็พอจะอยู่ได้แต่นั้นแหละ
อืม
ถ้าวัวมีที่จะมัดที่จะผูกให้กินมันพออ้วนอยู่ถ้า
อยู่
อยู่ในโคกนี้ไม่อ้วนแล้ววัว
หมดสิทธิ์เลย
หมดสิทธิ์
อ๋อ
นอกจากมีหัวหารมีลำมีอะไรให้กิน
อ๋อ
<laughs>
แบบนั้นนะครับ ถึงจะอ้วน
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าหญ้ากับฟางจบข่าวเลย
อ่ะ เออ
ไม่มีสิทธิ์ได้อ้วนนะ
ไม่มีสิทธิ์ได้อ้วนหรอก
เป็นเพราะอะไรทำไมวัวขังคอกถึงไม่อ้วนครับคุณตา
ไม่รู้ดิ ไม่รู้เป็นอะไร ถ้ามีหัวหานมีลำมีอะไรเสริมมาเออนุ อ้วนพอ
พอดูได้นะ
ดูได้
ครับผม
ถ้าให้กินแต่หญ้ากินแต่ฟางเนี่ย <laughs> มันไม่อ้วนหรอก
อืม ถ้ายิ่งขังคอกยิ่งไปกันใหญ่เลย
ยิ่งไปกันใหญ่
อ๋อ อันนี้ได้เอาออกข้างนอกบ้างไหมครับนี่
ออกสองสามวันออกทีผูกแถวนี้เลย
อ๋อ
อืม
ด้านนู้นนะครับ
อืม
สองสามวันออกที่
สองสามวันออกที ออกให้มันเดินออกกำลังกาย
อืม ผูกนานไหมครับ
อืม เออผูกสองสามชั่วโมง
อืม
เข้า
พอได้เดินจริงๆนะครับ
อืม
อันนี้ไปเกี่ยวหญ้าตั้งแต่กี่โมงนี่
กินข้าวเสร็จเนี่ย
ฮะ ครึ่งวันเลยนะ
<laughs> ครึ่งวันเนี่ยไปกินเสร็จก็บ่ายสองบ่ายสองโมงก็มาถึงบ้าน ก็กินข้าวเที่ยงก็พักผ่อนนิดหน่อยก็ออกมานี่อีก
อ๋อ
<laughs>
หาหญ้าวันหนึ่งก็ครึ่งวันเลยนะครับ
อืมครึ่งวันเลย
อืม
ห้าคนเดียวเนี่ย
เหนื่อยนะผมว่านะ
เหนื่อย
อันนี้หัวเข่าเป็นอะไรอีกนี่
นี่นี่ ขับรถไถมานี่ไอ้เลี้ยวเข้าซอยมานี่นี่
อ่า
เลี้ยวเข้าซอยมาแล้ว ไม่รู้ว่ามอไซค์เขาไปจอดอยู่ ไกลนู้นน่ะ
ไกลไกลทางโค้งนะ
ไกลทางโค้งที่ได้แยงเออให้มันแยงให้มันกินตัวเดียว
อ๋อ อ๋อ
อย่าให้แม่มันแยง
ครับผม แสดงว่าไอ้รูนั้นก็ออกเข้าหาแม่ได้
ออกออกเข้าหาได้
อ๋อ แต่ว่าแยกให้กินตัวเดียว
อย่างนี้กินตัวเดียว
เห็นว่ารอบที่แล้วให้กินหัวอาหารไม่กินเลย
ไม่กิน
<laughs> ตอนนี้ได้ให้กินอีกแล้วหรือยังครับ
ยังยังยังไม่ได้ให้กินอีกเลย
อ๋อ อยากจะให้กินหัวอาหารอยู่
อยากให้กินแต่ไม่มีทุนจะซื้อให้กิน
อืม ตอนนี้ก็เน้นหญ้ากับฟางนะครับนะ
เน้นยากกับปลาไงเอาตัวรอดก่อน
อืม
ให้รอดได้ถึงเวลาเกี่ยวข้าวเราได้เอาไปปล่อยที่นา
สบายเลย
อืม นี่มันมันอ้วนตอนนั้นเลย
วัวนะ
อืม
ถึงจะไม่มีหญ้าก็ช่างนะ
เนี่ยไม่มีก็ไม่ค่อยมีหญ้าก็มันก็อ้วนนะ มันได้อยู่ร่มอยู่กินน้ำกินอะไรตลอดวันนะ
อ่า
มันก็ หญ้ามันก็เล่มไปเรื่อยๆมันก็
อ่า
อิ่มมันก็
เก็บไปเรื่อยๆนะอ่า
อืม
เพราะว่าทุ่งนาช่วงที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว มันก็จะมีหญ้าหลอมๆแหลมๆนะครับเนาะแต่ว่าได้กินทั้งวัน
อืม ให้กินทั้งวัน
แล้วก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ไม่ได้ผูกเชือก
ไม่ได้ผูกเชือกไอ้สวนที่มีลวดลวด
อ๋อ
นั่นมา
ส่วนที่ล้อม
ล้อมลวดน้ำนะ
เรียบร้อยนะครับนะ
อืม
มีทั้งน้ำ
มีทั้งน้ำมี
มีทั้งหญ้า
มีทั้งยา
มีทั้งร่ม
มี
อ๋อ ครบเลย
ครบเลย
อ๋อ
มีทั้งฟางทั้งอะไร
อ๋อ
มันมันอยู่กินทั้งนั้น
เบ็ดเสร็จเลยนะครับ แทบที่จะไม่ต้องไปดูเลยนะ
<laughs> แต่ที่จะไม่ต้องไปดูเลยก็ได้
อ๋อ จริงๆชาวต่างชาตินะฝรั่งเขาก็เลี้ยงวัวกันอย่างนั้นนะเขาไม่ค่อยได้เกี่ยวหญ้านะครับอืม
อืม อืม
แต่
แต่เขามีหัวหารเสริม
อ่ามีอาหารเสริมนะ
อืม เหมือนวัวเขาไว้นี่นี่เขา
วากิวนะ
ว่ากิวเลี้ยง นี่ให้โชเล่ก็เหมือนกันเนี่ย
ครับผม
ให้กินลำกิน หัวอาหารกินนี่วัวเขาคุ้นน่ะ
อืม
ไม่มี มีกินแต่ฟางกับหญ้าหญ้าสดอย่างนี้เขาไม่ให้กิน
เขาไม่ให้แตะเลย
ให้เตะเลย
อ๋อ
ถ้าเตะก็แต่ไอ้ยานู่นยามัก
หญ้าหมักได้
อืมยามักได้
มีหญ้าหมักฟาง
อืม
แล้วก็หัวอาหาร
หัวอาหาร
ที่เขาเลี้ยงขุนนะครับอืม
อืมเลี้ยงขุน หัวอาหารลำพวกปลายข้าวพวกนั้น
ครับผม สามตัวนี้ก็ ใกล้จะคลอดแล้วนะผมว่านะ
ตัวใหญ่ไกลจะโคตรแล้ว เราเราของพรรษานี่ก็
อ๋อ น่าจะได้เชยชมนะครับนะ เป็นครั้งแรกเลยนะ <laughs> ที่เลี้ยงวัวชาเล่แล้วจะคลอดลูกให้เห็นกับตานะ รอบที่แล้วตายไปหนึ่งตัวนะครับ
อืม
อืม วัวตัวใหญ่ขนาดนี้นะหญ้าผมว่าเกี่ยวไม่พออิ่มนะ
มันไม่อิ่มหรอก
เรารู้ได้ไงว่ามันไม่อิ่มครับ
ก็รู้รู้เวลาเขามันมันกินน่ะ
อ่า
มันกินมันไม่ไม่พอนะ ถ้ากินไม่จนเหลืออะไรนู่นว่าอิ่ม
อ๋อ
เรากินไม่ไม่พอกินมันมันกินจนหมดเกลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
กินจนหมดเกลี้ยงแล้วมันก็ แสดงว่ามันไม่พอ
อืม คือถ้ากินเหลือยังไงก็อิ่มแน่นอนนะ
ยังไงก็อิ่ม
ครับผมแต่ถ้า
อืม
สะอาดบดจดเนี่ย <laughs> ยังไงก็ไม่อิ่มนะ
<laughs> ไม่อิ่ม
อ๋อครับผม
ต้องเสริมฟาง
อืมเขากินฟางไหม
กิน
ผมมาเจอบางที่นี่โอ้โหเลือกกินฟางมากเลยนะ
<laughs>
แล้วอันนี้กันไว้ทำไมครับสแลนสีเขียวนี่
อ๋อกันอย่าให้มันล้วงฟางอะฟาง มันเข้ามาถึงนี่
อ๋อเมื่อก่อนฟางอยู่ตรงนี้
อืมเข้า
แล้วก็กันไว้
กันไว้แต่ไม่งั้นมันดึงฟางตกหมด
อ๋อ อ๋อครับผมครับผม
ได้อยู่เลยได้ตำรวมได้บางสังซี
นี่นะ
เออ
แต่ว่าเมื่อก่อนขวามือไม่มีหลังคาที่เป็นแผ่นใสเนาะแต่อันนี้ทำใหม่ใช่ไหมครับซ้ายมือเนี่ย
เออ ได้ให้มันสว่าง
อ๋อเมื่อก่อนทึบเลย
คนทึบ ใส่ให้มันสว่าง
อืม
ให้แดดมันถูกวัวถูกอะไรมั่ง
ครับผม ยาวไปถึงนู้นเลยใช่ไหมครับ
ไหน
ไอ้แผ่นใสเนี่ยฮะ
กันใจมีสองบานเท่านั้นเลยสามบาน นู่นทางนี้บาน
ครับผม
ทางนู้นบานหนึ่ง
ใส่เพื่อให้แดดส่อง
แดดส่อง
ส่องวัว
ส่องวัวให้มันสว่างคอกวัว
อ๋อผมว่าขี้แห้งนะแบบนี้นะ
อืมแห้ง มันก็แดดเวลาแดดมันถูกมันก็แห้งไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ครับผม ไม่ค่อยมีแมลงวันนะคอกนี้นะ เออ
มันก็มีมั่งเลย
แต่ว่าน้อยนะ
น้อย
ครับผม
แต่ ปีนี้ไม่ค่อยได้ฉีดยา
ฉีดยาอะไรครับ
ยาพวกไอ้
โซดาแกม
โซดาแกม จะเรียกว่ายาอะไรเนาะเทียนเขาซื้อมา
อ่า
ขวด เท่านี้เลย
ฉีด
ขวดละ สอง สี่ห้าร้อย
ครับผม
ฉีดปีนี้ไม่ค่อยได้ฉีดหรอกเพราะว่ายามันเกือบหมด
อ๋อ ฉีดคอกวัวเหรอครับ
ฉีดเข้าวัว ฉีดไปแมลงมันไม่มี
อืม
อาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มมาอีก
ก็ก็พ่นอีก
พ่นอีกขายให้ให้ ให้ลูกเขาขายไว้สองสามตัวไว้เพื่อปลูกแถวสวนนี้
อ๋อ ตอนนี้มีมีประมาณเก้าตัวเนาะ
นี่เจ็ดตัว
อ่าเจ็ดตัว
เออ
จะอยากให้ขาย
ขายขาย
เหลือไว้แค่สองตัวก็พอ
ไว้สองตัวพอ
ผมว่าถ้าสองตัวนี้ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเลยนะ
ไม่ต้องเกี่ยวยา
ผูกได้นะครับสองตัวนะ
อืมปลูกได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อ่าเพราะ
ถ้าเรานี่ก็เราออกไปสวนทางนู้นมั่งสวนนี้มั่ง
อ่า ผมว่าดีนะ
อืม
มันมันไม่เหนื่อย
ดี มันไม่ค่อยเหนื่อย
<laughs>
แต่แบบนี้มันก็ตัดยาเกือบครึ่งวันเลย
อืม ผมว่าเหนื่อยนะ คนอายุเยอะขนาดนี้แล้วนะ
อืม ก็ คนเดียวด้วยมีใครช่วย ลูกหลานเขาก็ไม่ช่วย
อืม เขาก็มีภาระของเขาเนาะ
อืม
ครับผม ผมว่าดีนะครับ ควรที่จะ จัดการเลย
แต่เราได้ออกกำลังกายด้วยอะไรด้วย
<laughs> อืม
ดีดีกว่านอนอยู่บ้าน
ครับผม
นอนอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรนอนลุกนอนลุกนอนนอนลุก ก็ ไปมาไปมาก็เหมือนจะไม่ค่อย
แข็งแรง
แข็งแรง
อ๋อ
แต่เรา
เกี่ยวหญ้านี่ยังพอแข็งแรงใช่ไหม
อืมเกี่ยวหญ้าเราก็พอได้อยู่ มันออกกำลังกายบ้าง
อืม ครับผม เหนื่อยก็พักเนาะ
เหนื่อยก็พัก
แต่ถ้าเกิดว่าสองตัวเนี่ยผมว่าดีมากเลยนะ
อืม
ประเสริฐเลยแหละ <laughs> เพราะว่าตรงนี้นะ
ตัวนี้เลย
ก็ผูกได้หลายวันเหมือนกันนะครับเนาะมีข้างหลังด้วย
อืมหลายวันอืม
ถ้าเกิดว่าขยันก็ไปเกี่ยวหญ้านิดนึงเนาะ
อืมนิดหนึ่ง
กระสอบสองกระสอบ
สอบสองสอบมันก็อิ่ม
ครับผม เดี๋ยวผมจะมาดูนะว่า ถ้าเหลือสองตัวเนี่ยจะเป็นอีกยังไงจะดีขึ้นจริงๆไหม
<laughs>
แต่ว่าขี้วัวก็เอาออกทุกปีไหมครับ
แต่ไม่ได้เอาออกเลยปีที่ปีที่แล้วมันก็ไม่ได้เอาออก
อ๋อ
เพราะว่าปีที่แล้วนึงไอตอนที่จังหวะจะเอาวัวออกมันเจ็บขาเดินไม่ค่อยได้มันเจ็บอยู่
ครับอ๋อ ก็
ยกถุงปุ๋ยยกถุงปุ๋ยโคขี้วัวไม่ไหว
ไม่ไหวนะ อ๋อ
เลยไม่ได้เอาออกทั้งหมดเลยปีที่แล้ว
ครับผมอืม
ทุกปีเอาออก ปีนี้ไม่ได้เอาออก
ครับผม ไอ้หญ้าหวายเนี่ย
อืม
ตั้งใจจะเกี่ยวเอาไอ้ดอกสีขาวๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
อืม ไม่เอาอะไรก็ได้ปนกันมา
อืม
แล้ว มันมีอะไรปนกันก็เอามาทั้งหมดเลย
อืม
ไม่ได้เอาอย่างเดียวเอาทั้งหมดเลย
ไม่ได้เลือกเนาะ
ไม่ได้เลือก
ครับผม
แล้วมันกินหมด
วัวนะ
วัว
ถ้าให้ตัดแล้วนี่
อืม
หมดแน่นอน
หมดแน่นอน
อืม
แต่ให้กินข้างนอกไม่หมดหรอก มันเดินเหยียบไปเหยียบมามัน
อืม ครับผม
มันไม่ค่อยกิน
อ๋อ มีหน้าล่ะบางคนเขาบอกว่าถ้าผูกก็เสียตรงนั้นเลยหญ้า
อืม
มันจะไม่ค่อยกิน
มันไม่ค่อยกิน
ครับผม
ถ้าพูก็อย่างนี้ก็มันก็ต้องถ้าตรงไหนมันขี้ใส่เราก็ยกออก
อ่า
ธรรมดายกออกก็ระยะหญ้ามันยาวขึ้นมาเราต้องตัดทิ้ง
ตัดทิ้งเลยนะ
อืม
ทำไมครับ
เพราะว่ามันไม่กินอ่ะ ขี้วัว
อ๋อ ครับผม
ขี้มันมันไม่กินื
อ ม
มาตัดทิ้งแล้วถ้าเราขยันก็ตัดก็โกยมาใส่อย่างนี้มันก็กินหมด
อ๋อ แต่ถ้าไปตรงนั้นมันไม่กินนะ
ไม่ได้กิน
ทดลองแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ถ้าเรา
ถ้ามันขี้ใส่ตรงไหน ถ้าเราตัดแล้วเอาให้มันกิน มันไม่กินแต่ถ้าเอามาใส่รางเงี้ย
มันไม่กิน ใจเรากินหมด
อ๋อ กินหมดนะ <laughs> แล้วคิดว่าถ้าขายห้าตัวนี่จะได้สักเท่าไหร่ครับ
<laughs> กินหมด ไม่รู้เลยว่าไม่ถูกเลย คอยก่อนถึงเวลาก่อน
อืม จะขายช่วง
นู้นไปช่วงเดือนสี่เดือนห้านั่นแหละ
ที่เราจะทำนาอีกรอบนะอ๋อ
อืม
จะขายช่วงนั้น
อืม
ทำไมต้องขายช่วงนั้นครับ
เพราะว่าช่วงนั้นนะวัวมันมีตำเลอยู่กิน
อ๋อ อ้วนนะ
อ้วน
ครับผม
มันก็อ้วนในเราที่มาขายอ่ะฤดูนี้เนี่ยมันพอค้าเขาก็กดราคาเอา
ทำไมถึงกดช่วงนี้
ก็ว่าเราไม่มีที่จะกิน <laughs> ไม่มีที่จะไป
อ๋อ ครับผม
เราก็กดเขาก็กดราคา
เราจำเป็นต้องขาย
อืม